คำว่าวัดนั้นมีความหมายนอกจากเป็นสถานที่ทางพระศาสนาแล้ว ก็เป็นศูนย์กลางการศึกษา เป็นที่ฝึกฝนอบรมบุคคล ให้มีความเจริญงอกงาม ก็หลักการของพระพุทธศาสนาก็เป็นการศึกษาอยู่แล้ว ตัวข้อปฏิบัติทั้งหมดในพระพุทธศาสนานี่เรียกว่าสิกขา แปลว่าการศึกษา นั้นชีวิตของพระนี่อยู่ด้วยสิกขา เวลาพระบวชเข้ามานี่ พระอุปัชฌาย์ท่านก็จะบอก ให้พระเนี่ยตั้งใจศึกษาตามสิกขาสามประการนี้ ให้ฝึกฝนอบรมศึกษาตามหลักอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา ชีวิตพระเป็นการศึกษาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นวัดก็เลยกลายเป็นศูนย์กลางการศึกษา และยิ่งสมัยพุทธกาลด้วยมีทั้งภิกษุและภิกษุณี เพราะนั้นก็จึงถือว่าพระพุทธศาสนานี้ช่วยให้คนได้รับการศึกษาทั่วไป เป็นการศึกษามวลชน แล้วก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย สตรีก็มีโอกาสได้รับการศึกษาเป็นอย่างดี